ไปหาลงเจอาแจ๊ดกัน
พาไปดูอาแจ๊สกันค่ะ นี่กำลังจะดูว่าวันอยู่บำรุงเนี่ยแกโพสต์อะไรอยู่อีกหรือเปล่าไงพี่
ยังแกก็โพสต์
ยังใช่ไหม
อะไรของแกไปแต่แฟนคลับแกเยอะจริงๆฮะ
<laughs> ล้านกว่านะพี่
เอ
เอออย่างนี้ค่ะ
อ
คืออ๋อแกโพสต์ก่อนหน้านี้คือบอกความผูกพัน อี พี สาม ระหว่างอยู่บำรุงกับทูปกระจ่าง และบิ๊กแจ๊สเองก็คือแบบตัวเองเป็นต้นเหตุพูดกันตามตรงนะ แกก็คงรู้สึกเสียใจจริงๆแหละทำให้หลานเดือดร้อนใช่ไหม แกไปเปิดใจกับรายการเปิดโต๊ะข่าวของ
อืม
พี พี ที วี นะคะ บอกอย่างนี้ ตกใจ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไปและต้องมีเหตุผล ตนเนี่ยเคารพทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วก็คือทั้งฝ่ายชินวัตรกับฝ่ายอยู่บำรุง
ไม่ต้องไปเคารพมันมันไม่รู้จักพี่แล้ว
เออ แล้วมัน
ผมไม่รู้จักแจ๊สมันพูดกับแปดบ้านใหญ่ปทุมธานีพี่แจ๊สไม่จำเลย
ก็รัก รัก
ไม่ได้รักหรอกพูดเป็นมารยาท
รัก รักก็คือรัก
ฉันรู้แกก็ไม่ใช่ตำรวจโง่ๆอ่ะ
<laughs>
แกก็พูดให้มัน ไม่เสียหายอ่ะ
โทษนะ แล้วรูปนั้นนะพี่ดึงลงหรือยัง มีวันนี้เพราะพี่ให้อ่ะ
น่าจะเอาส้นตีนกระทืบแตกไปแล้วล่ะ
<laughs> แต่เหตุที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะตน ตนรู้สึกเสียใจที่สุดที่วันนี้มาถึงจุดนี้ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมีเรื่องย้อนหลัง และยังยอมรับอีกว่าเสียใจที่คนที่ตนเคารพรักทั้งสอง มาแตกหักกันอย่างไม่สามารถกลับมาคบกันอีกได้
ไม่พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดต้องพูดให้ถูกต้องว่าเสียใจที่คนที่ผมเคยเคารพเนี่ย มาทำร้ายคนสองสามคนที่ยังเคารพเขาอยู่
<laughs> ตนเสียใจว่าเหตุผลน้อยนิดเกินไปที่จะเป็นต้นเหตุ ส่วนกรณีแพทองธาร ดีดเฉลิมอยู่บำรุงออกจากไลน์กลุ่มสสพรรคเพื่อไทยนั้นพลตำรวจโทคำรณวิทย์บอกว่าสมควรหรือไม่อ่ะ เพราะคุณเฉลิมเป็นเพื่อนพ่อ เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้
ไม่ได้นะพี่
อันนี้เราลาออกจากทีมพี่แจ๊ดชั่วคราวพี่แจ๊ด
พี่
อันนั้นเป็นลายกลุ่มสส
จะบ้าตาย
ไม่ใช่ลายกลุ่มพ่อนางอิง
เออ
พี่ต้องพี่ต้องอย่าสับสน ไม่ใช่ลายกลุ่มพ่อคุณหนูอุงอิงดิฉันก็ไปเรียกเขาว่านางอิง
ทำเรียกเขาไปหลายคำแล้วล่ะไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ได้เราต้องเรียกเขาว่าคุณหนูอุงอิงนะ
คืออย่างนี้ค่ะ คุณคำรณวิทย์ ถ้างานส่วนงานถูกไหม คุณจะเอาความเป็นครอบครัวความเป็นญาติความสัมพันธ์
อืม
แล้วมาใช้กับการทำงาน มันก็ไม่แฟร์กับคนอื่น
เออถ้ามันเป็นลายกลุ่มวงตระกูลนะ
เอาว่าไปอย่าง
อ่าทูบกระจ่าง
วงคำเหลาอะไรก็ว่าไป
อยู่บำรุง แล้วก็ ชินวัตรเอาไว้คุยกันตามประษา
อ่า
family และ friend เนี่ยไม่เป็นไรพี่อันนั้นพี่พูดอย่างนี้ได้แต่อันเนี้ยลายกลุ่มนั้นเป็นลายกลุ่มสสพรรค
ค่ะ เออ เขาเอาไว้ทำงานพี่
เขาไว้ทำงานเขาไว้นัดหมายให้เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันและไปไหนมาไหนไปเจอกันตรงไหนให้พร้อมเพรียงกัน
อืม อืม
แต่เฉลิมอยู่บำรุงของพี่เนี่ยที่ผลักดันพี่เป็นผู้บัญชาการนครบาลได้เนี่ยเป็นรองใช่ไหม
เขาไปป่วน อ่า
คือผลักดันพี่พี่พี่เคารพเขาแหละเขามีบุญคุณต่อพี่แหละ
อ่า อืม
แต่พี่อย่าสูญเสียความสามารถในการแยกแยะความถูกความผิดความมีเหตุมีผล พี่ต้องกล้าพูดเลยว่าเรื่องนี้ท่านเฉลิมก็ทำไม่ถูก
อืมอืม
เพราะนั่นเป็นลายกลุ่มสสเอาไว้ทำงานเอาไว้นัดหมายไม่ใช่ลายศิรานีที่จะไปปรับทุกข์รำพึงรำพันความอกหักของตัวเองไม่ใช่ลายที่จะไปต่อรองว่าจะย้ายพรรค สิ่งที่คุณเฉลิมทำเนี่ยมันทำให้สสที่อยู่ในลายกลุ่มนั้นเขาพลอยอึดอัด
อืม
สิ่งที่คุณเฉลิมทำผิดกาลเทศะ
ค่ะ
เหมือนที่คุณหนูอุ๊งอิ๊งกล่าวสิ่งที่เฉลิมทำไม่เป็นมือโปรหรือไม่ professional เหมือนที่คุณหนูอุ๊งอิ๊งกล่าว
อืม อืม
เห็นไหมคะคุณหนูอุ๊งอิ๊งดิฉันก็มาอยู่ทีมคุณหนูอุ๊งอิ๊งได้ในเรื่องนี้นะคะ
เราเป็นปลาไหล
อาแจ๊ดคะหนูขออนุญาตออกจากปทุมธานีชั่วคราวนะคะ มาอยู่บางพลัดจันทร์ส่องหล้าก่อนค่ะ
คือ คือเนี่ยจะเชียร์ก็เชียร์ได้ไม่สนิทใจเพราะว่าดูเหตุผลนะเฉลิมเป็นเพื่อนพ่อแพทองธารเป็นหลานรู้จักผู้ใหญ่ผู้น้อยไหม แล้วก็บอกว่าเป็นแบบนี้ใครโดนแบบนี้คงไม่เข้าไปแล้ว ส่วนหากจะบอกว่าไม่อยากให้สสเพื่อไทยเสียกำลังใจเนี่ยแพทองธารจะคิดยังไงก็ไม่ทราบแต่ถ้าเป็นตนตนจะไม่ทำแบบนี้ ตนได้ฟังการแถลงข่าวของร้อยตำรวจเอกเฉลิมที่เปิดใจเมื่อวานนี้ทั้งหมด
อืม
มองว่าเหตุเนี่ยมันเกิดจากตนเพียงนิดเดียวทำไมมันต้องลุกลามไปถึงขนาดนี้ทำให้ผู้ใหญ่สองคนทำงานใกล้ชิดกันมาสามสิบกว่าปีต้องมาขัดแย้งกันด้วยเหตุผลว่ามาให้กำลังใจตนเองเท่านั้นหรือบอกว่าด้วยเหตุผลเท่านี้ไม่น่าจะลุกลามบานปลายขนาดนี้แต่เอ๊ะทั้งสองฝ่ายมีเรื่องเก่าก่อนกันมาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบ
อืม
แล้วก็ยืนยันว่าวันที่
พูดออกมาเถอะพี่พี่รู้อะไรพี่พูดออกมา แล้วหนูจะกลับไปปทุมธานีเดี๋ยวนี้เลย
อ่าไม่พูด การที่เฉลิมกับวานมาให้กำลังใจตนเองในวันเลือกตั้งนายกอบจปทุมธานีไม่มีผลต่อคะแนนเพราะมาหลังปิดหีบแล้ว
<laughs> ถูก
โดยก่อนหน้านี้ตอนที่ตนลงอิสระเอ่อลงอิสระในปีหกสามเนี่ยคุณเฉลิมกับคุณอดิศรเพียงเกตอ๋อนี่ไงยังขออนุญาตพรรคเพื่อไทยมาช่วยตนหาเสียงด้วยซ้ำไป
อืม
ไม่พี่ตอนนั้นพี่ลงในนามเพื่อไทย เพื่อไทยไม่ได้ส่งพี่แบบจงครึ่มแต่พี่ลงในนามเขา
อืม
ถูกไหมแล้วพี่ก็ไป
แล้วตอนหลังพี่ก็มามีใจให้กับเนวินชิดชอบใช่ไหมล่ะ
เอ อเออ
เขาจึงไม่รู้จักแจ๊สแล้วไง
เหตุการณ์มันต่างกันพี่อันนี้พี่ก็พูดไม่หมดพี่ก็ไม่พูดความจริงไงพี่พอดีเรามันเก่ง
อ่า อืม
เรารู้เท่าทัน
เราสาระอะค่ะ
เนี่ยค่ะ คุณแจ๊สบอกว่าเฮ้ยไอ้เลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยทั้งคุณเฉลิมคุณอดิศรเพียงเกตเนี่ยขออนุญาตพรรคเพื่อไทยมาช่วยตนหาเสียงด้วยซ้ำรอบนี้เมื่อเพื่อไทยส่งผู้สมัครลงชิงตำแหน่งนายกอบจ
<laughs>
คุณเฉลิมก็ให้เกียรติพรรคไม่ได้มาช่วยตนเองหาเสียงเหมือนสมัยที่แล้วด้วยซ้ำเอาพี่บริบทมันเปลี่ยนน่ะถ้าพรรคเขาส่งใครลงสมัครแล้วคนในพรรคแล้วเป็นสสไปช่วยฝั่งตรงข้ามหาเสียงอันเนี้ยโคตรน่าเกลียดเลยพี่ถูกไหม
แต่ว่าวันเขาไม่ได้ไปช่วยหาเสียงนะเขาแค่มานั่งนับคะแนนด้วย
ไม่ตรรกะแกแปลกจริงๆนะพี่แกนี่แกนี่คือตรรกะความเอาพวกเอาพ้องเลยนะคือถ้าเป็นพวกฆ่าพ้องฆ่าทำอะไรไม่ผิดนะถูกไหม
อืมถูก
เออคำรณวิทย์เชื่อว่าหลังจากนี้
คือในหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องพวกพ้องทั้งนั้นอะ
จริง
ไอ้แมวก็โกรธ
อืม
โกรธที่แจ๊ดมันไปเข้ากับไอ้พวกเนวิน
อืม
ก็เลยส่งชาลงจัดการมันซะแล้วไปกวาดต้อนแปดบ้านใหญ่มา
ค่ะ
แล้วก็พูดว่าผมไม่รู้จักแจ๊ด
แต่ไปตีกอล์ฟด้วยกันกับฝั่งอนุทินนะ
เออซึ่งชอแหลงไงชอแลไง
<laughs> อาจารย์งงมาก
เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วคุณประดับยศให้แจ๊ดคุณจะไม่รู้จักแจ๊ดไม่ได้
โกรธโย
เรื่องนี้มันจึงเป็นเรื่องพวกพ้องอย่างเดียวไม่ได้มีความเป็นเหตุเป็นผลใดๆ
อืมอืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็โกรธแหละที่วันไปนั่งนับคะแนนอยู่กับแจ๊ดแต่ไม่เห็นเฉลิมไง
อืม อืม
ก็เลยเรียกเรียกวันเข้าไปเออให้ลูกสาวซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเรียกวันเข้าไปจัดการ
เหลือวันมาด่าก่อน ค่ะ
เออนี่ไงเหลิมหนึ่งท้าทักษิณว่ามาดีเบตกันซึ่งมันไม่ใช่ตัวตัดสินนะคุณเฉลิมอืม
อืมอืมแต่หลังจากนี้คุณคำรณวิทย์มองว่าบทบาทคุณเฉลิมในเพื่อไทยจะไม่ลำบากเพราะว่าเป็นคนตัดสินใจอะไรแล้วมีเหตุมีผลและเป็นคนที่ไม่ถูกปล่อยให้ถูกกระทำฝ่ายเดียวหากตอบโต้ก็จะตอบโต้แรงเตรียมรับแรงกระแทกซะ
อ่า
ส่วนถามว่ามีโอกาสจะเป็น
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน
จะเป็นกาวใจให้ได้ไหมคะคุณคำรณวิทย์คงอยากบอกว่าโถกูยังเอาตัวเองไม่รอดเลยจะไปเป็นกาวใจอะไรให้เขา คำรณวิทย์ตอบทันทีว่าตนเองจะไปพูดทำไมเล่าพูดไปก็ไม่รู้ว่าใครจะฟังนี่ไงขนาดตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลยเออเพราะพรรคเพื่อไทยลงมาระดมแปดบ้านใหญ่แล้วเอาคนที่มีคดีทุจริตค้างในศาลอยู่นั้นมาขย่มขอบคุณพี่ที่ให้ทางลงผมอ่าคำรณวิทย์ว่าอย่างนั้นไอ้ที่บอกว่านี่ไงมีวันนี้เพราะพี่ให้หมายถึงว่าการขอบคุณพี่ที่ให้เกียรติลงพื้นที่ปทุมตนเองเนี่ยมีทางลงจากการเป็นนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็ตอนนี้มาดูแลผู้ป่วยที่มูลนิธิได้เต็มที่เพราะที่ผ่านมา
อืม อ่า
เป็นนายกอบจคนอื่นรวยกันแต่ตนเนี่ยมีหนี้ไอตอนน้ำท่วมต้องไปหาแบรีเออร์ช่วยชาวบ้านน้ำลดเอาเบิกไม่ได้ติดขัดที่ระเบียบบ้างละถ้าระเบียบยังเป็นแบบเดิมต่อให้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับนายชาญพวงเพชรแล้วต้องมาเลือกนายกอบจกันใหม่คำรณวิทย์บอกว่าคงไม่ลงไปสมัครแล้วล่ะ